สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่รายการจานแนะแน
จานแนะแน
ว
ว
Special
เออ
Special เลยเหรอ
อาจารย์อุ้ยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปสวยขึ้น สวยขึ้นเออ
หนูนั่งตำแหน่งแทนอาจารย์อุ้ยนะหนูรู้ตัว
อ๋อเหรอคะ
จริง
ไหม
อุ้ยดียินดีค่ะ
ใช่เพราะอาจารย์อุ้ยเขาจะไม่ยอมนั่งขอบเฟรม
ขอบเฟรม
อ๋อ
แฮร์รี่ไม่ไหว
เอาไง
ขอบเฟรมไม่ไหว
โอเค
เฉลยวันเนี้ย shortcut
<laughs> เออ
ค่ะ
ตอนเนี้ยเด็ก 68
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่ 67 นะ
หุย 68แล้วเหรอ
68แล้วลูก
68
โอ้ย
หนูเท่าไหร่นะ
หนู65
65 คือ 67น่ะกำลังจะเข้าเรียนแต่
อืม
68 เขาเตรียมตัวแล้วใช่ไหมอาจารย์แบงค์
ใช่เตรียมตัวยื่น port ปีหน้าละ
ปีหน้านะไม่ได้ปีนี้ที่จะเข้าเรียนนะ
อืม ปีหน้าละ
ตอนหนูรีบรีบรีบเตรียมตัวมาก
รีบเตรียมตัวมากวันนี้ก็เลยจะมาชวนคุยเล็กน้อย
อืม
ได้ค่ะ
คือเรื่องเกี่ยวกับการเตรียม portfolio จากศูนย์ สมมุติว่าแบบหลายๆคนน่ะน่าจะมารู้ตัวเองอะตอนม.5 ม.6 ว่าอยากเรียนอะไร แต่ถ้าก่อนหน้านั้นน่ะเราไม่เคยมี port มาเลยอะอาจารย์แบงค์หลายคนถามแบบนี้นะ
อืม เอาง่ายๆเหมือนประมาณว่าเราไม่มีผลงานมาก่อนใช่ไหมหรือว่าแบบบางทีผลงานเรามีนะแต่ไม่ตรงสายหรือสาขาวิชาที่เราอยากจะ
เออ
อืม
เข้า
เออใช่
คราวนี้เนี่ยเออแล้วมันจะทำยังไง
ใช่ชาเลตมีวิธีการเตรียมตัวยังไงคะ
คือของชายเองค่ะผลงานของชาก็ไม่ตรงสาย
อืม
อืม
อาจจะมีตรงสายบ้างบางอย่างแต่สำหรับชาชารู้สึกว่ามันอาจจะเล็กน้อยไปสำหรับสายที่ชาจะเข้า
อืม
อืม
ค่ะ
แต่ใน port ของชาเองค่ะชาก็ใส่ในสิ่งที่ตัวเองถนัดเข้าไปเลยเพราะชารู้สึกว่าอย่างน้อยมันทำให้เห็นถึงความรับผิดชอบโดยรวมของการทำงานของชาอย่างน้อยอาจารย์อาจจะได้เห็นผลงานที่ชาเล่นแล้วมันก็ไม่ได้แค่การันตีว่าชาเป็นนักแสดงได้แต่หมายความว่าชาได้มีโอกาสอยู่ในกองจริงชามีประสบการณ์จริง port
เออ อืม อืม
อืม
เหล่านั้นมันสามารถโชว์ให้เห็นว่าชามีประสบการณ์ในการทำงานได้จากงานที่ชา
ค่ะ
อืม
ทำ
อย่างแรกนะคะ สิ่งที่ชาเลตทำเลยก็คือใส่ผลงานที่ตรงสาขา และก็2คือใส่ผลงานอื่นๆที่เราทำได้ด้วยให้เขาเห็นว่าเป็นทักษะยังไงบ้างถูกไหม
ถูกต้องค่ะถูกถูกถูก
อ่ะทีนี้เวลาตอนเราจะเลือกคณะอะค่ะ ชาค้นหาตัวเองยังไง หลายคนก็มีปัญหาเรื่องการค้นหาความชอบของตัวเอง เรารู้ตั้งแต่แรกเลยไหมว่าเราอยากเรียนทางด้านแบบ production
คือของชาโชคดีที่ว่าพอชาทำงานตั้งแต่เด็กอะค่ะชาหมกมุ่นอยู่กับสิ่งนี้ตลอดเวลามันเลย
อ่
อืม
ชัดเจนตั้งแต่แรกเริ่มแล้วว่า
า
ดูทรงแล้วเราต้องอยู่ทางนี้แน่นอนเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ชาอยู่เป็นสิ่งแวดล้อมแรกของชาอยู่เสมอ
อืม
อืม
มันเลยทำให้แบบชาชื่นชอบขึ้นเรื่อยๆชารู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นนักแสดงได้เราอยากลองเป็นอย่างอื่นด้วยก็เลยเลือกที่จะยื่นเข้าผลิตภาพยนตร์ค่ะ
อืม อืม อื
อืมอันนี้คือวิธีการหาตัวตนก็คือจากประสบการณ์ใช่
ม อืม
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ไหมจากประสบการณ์เราได้ออกไปเจอผู้คนไปลองทำงานไปลองใช้ชีวิตกับบางสิ่งบางอย่างแล้วเราค้นพบว่าเราชอบมัน
อืม อืม
ใช่ค่ะ
ถูกไหมอ่าอันนี้คือวิธีการหนึ่ง
แต่ว่าแบบ น้องๆหลายๆคนอาจจะคิดว่าแบบเราควรจะเรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือว่าควรในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้
เออนี่เป็นคำถามที่ดี
มันจะมีเออถนัดใช่ไหมถนัด
สำหรับชา ใช่ค่ะ
เรียนในสิ่งที่ตัวเองถนัดหรือชอบ
ชอบ
อ่าใช่ค่ะ
เออคนละแบบนะ
มันคนละแบบ
ทำได้กับพ่อแม่อยากให้
ทำได้
อ่าถูกถูกถูกค่ะ
เรียนอย่างเงี้ย
เออ
สำหรับชาชามองว่าตัวชาเองตอนแรกชาจะเข้าแสดงก็ได้เพราะเป็นสิ่ง
อืม
อืม
ที่ชาถนัดและชาทำมาตลอด
ค่ะ
เออ
แต่ทีนี้ชาก็คิดว่า Point ของการเข้ามหาลัยของชาคืออะไร
อื
point ของการเข้ามหา
อืม
ม
ลัยของชาคือการเรียนรู้ในสิ่งที่ตัวเองยังไม่รู้
ค่ะ
ก็เลยเลือกที่จะเรียนผลิตเพื่อที่จะพัฒนาในส่วนที่ตัวเองยังไม่รู้
อืม
อืม
อ๋อคือสิ่งที่ชาตัดสินใจในการเข้าเรียนมหาวิทยาลัยคือเรียนในสิ่งที่อยากรู้และเรายังไม่รู้เพื่อในอนาคตเราจะเอาสิ่งนั้นน่ะไปใช้งาน
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะส่วนตัวการแสดงชาได้พัฒนาอยู่แล้วในด้านสายทำการทำงานของตัวเอง
อืมอืม
อืม
ก็เลยเลือกที่จะถ้าอย่างนั้นเราก็ทำควบคู่ไปเลยจะได้ได้หลายอย่าง
อืม อาแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดว่าเด็กๆที่เขาเจอว่าคุณพ่อคุณแม่อยากให้เรียนในสิ่งที่รู้สึกว่าจบไปแล้วทำงานได้มีอาชีพที่มั่นคง
อืม อืม
กับสิ่งที่ลูกอยากเรียนอ่ะมันยังไม่เห็นแนวทางชัดเจนอ่ะชะเออ
เราเคยมีการดีเบตเรื่องเนี้ยกับพ่อคุณพ่อคุณแม่ไหม
ไม่เคยเลยค่ะคุณพ่อคุณแม่ชาแบบอยากให้เรียนอะไรอยากให้ทำอะไรแล้วแต่ชาเข้าใจในบางครอบครัวที่อาจจะ
เออ อืม
อืม
มันเราอย่ามองว่าท่านไม่มีเหตุผลจริงๆท่านมีเหตุผลของเขาและเขา
อืม
อืม
ก็แค่เป็นห่วงในสำหรับการ
อืม
อืม
สายงานแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำให้อาชีพที่เขามองว่าไม่มั่นคงไม่มั่นคงต่อไปเราสามารถทำให้มันมั่นคงได้ด้วยตัวเราเองว่าเราจะไปพัฒนาส่วนงานนั้นยังไง
อืม
อืม
เราสามารถสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองของเราได้
โอ
ก็อยู่ที่ว่า
้
อืม
เราจะเริ่มสร้างความมั่นใจหรือว่าเดี๋ยว play safe เอาก็แล้วแต่เด็ก
ค่ะ สิ่งที่ชาเลตกำลังพูดนะคะ
อืม
กำลังจะบอกน้องๆที่ดูอยู่ว่าถ้าเราอยากทำอะไรเราอยากประกอบอาชีพอะไรเช่นนะ
อืม
อยากเป็นแดนเซอร์อยากเป็นจิตรกรอยากเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทำให้พ่อแม่เห็นว่าเราทำได้
แล้วมันมั่นคงในอนาคต
ใช่ค่ะใช่
เออ
นะเราสามารถต่อยอดกับสิ่งที่เราถนัดและชอบเนี่ย
ถูกต้องค่ะ
เออ
ถึงแม้ว่าจะค้านสายตาก็ตามเนอะแต่ว่า
ค่ะ
ถูกค่ะ
อย่างน้อยต้องทำให้เขามั่นใจในตัวเราว่าเราสามารถเอาตั่วรอดได้เนาะ
ใช อุ๊ยดีมากเนาะถ้าเราเก่งเรามั่นใจในตัวเองเขาจะวางใจว่าเออลูกจบไปน่าจะมีอาชีพแหละใช่ไหม
อืม อ่า
ชาว่าแบบถ้าสมมติยังมองภาพรวมขนาดนั้นไม่ได้ให้มองว่าวันจันทร์ตื่นไปอยากทำงานไหมเพราะว่าการที่
อ๋อ
เออ
เราตื่นไปทำอะไรที่ไม่ชอบแบบมันอึดอัดใจมากๆอันนี้แบบจาก
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ส่วนตัวบางครั้งมันจะรู้สึกอึดอัดใจแล้วเราจะรู้สึกว่าทีเนี้ย
อืม
negative ทุกอย่างจะเข้ามาในตัวเราเลยแต่ถ้าเราตื่นไปแล้วทำสิ่งที่ชอบแค่อย่างเดียวในหนึ่งวันอะแค่นั้นก็ทำให้เรา
อืม อืม
happy แล้ว
อ่ะ
ค่ะ
พอเราเลือกแล้วอ่ะเราชอบแล้วเลือกแบบนี้แล้วแล้ววิธีการที่เราจะนำเสนอตัวเองอ่ะผ่าน
อืม
portfolio เนี่ย
อืม
เนาะนอกจากเราจะพิสูจน์ตัวตนของเราเนี่ยให้กับพ่อแม่แล้วอะ
อืม
พอเราจะเข้ามหาวิทยาลัยเออเราต้องพิสูจน์ทักษะของเราที่มีอะเนาะ
เออ
ให้กับอาจารย์ที่เขาจะมาสัมภาษณ์เราจะมาเลือกพอร์ตของเราอะคราวนี้เนี่ยชามีวิธี
เออ เตรียมตัวยังไงแนะนำน้องๆได้ไหม
เตรียมตัวยังไงหรือมีกลยุทธ์ยังไงเออ
อืม
ส่วนตัวชาค่ะชาพยายามใส่ความเป็นตัวเองในพอร์ตให้เยอะที่สุด
อืม
แล้วก็ชาจำได้ว่าพอร์ตของชามีเขียนความในใจลงไว้ด้วย
อืม
เพื่อที่ชาอยากจะชาเข้าใจใน position ของตัวเองว่าอาจจะไม่ตรงกับสายที่ตัวเองเข้าเท่าไหร่
อืม
แต่ชาพยายามอาจจะอธิบายผ่านผลงานของตัวเองให้อาจารย์ได้เห็น
อืม อืม
ชารู้สึกว่าการใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปในงานเป็นเรื่องที่ดี
อืม
มีอะไรใส่ไปก่อนแต่ไม่ใช่ว่าใส่ทุกๆอย่างนะใส่อะไรที่เราคิดว่ามันสามารถไปต่อยอดได้
อืม
แล้วมันใกล้เคียงกับสายงานที่เราทำโดยที่อย่าทิ้งความเป็นตัวเองค่ะ
อ๋อถูกต้องจริงๆ ดีค่ะคือกำลังจะบอกว่าจริงๆในจานแนะแนวเราก็เคยแนะนำหลายทีแล้วว่าการเขียน SOP
อืม
ใช่ไหมคล้ายๆการเขียนแบบ SOP มันสำคัญตรงที่ว่าเขาจะเห็นเป้าหมายเราอาจารย์
อืม
เออ
ปิ๊กก็เคยพูดไว้
ถูกถูก
ว่า
ใช่
ถูกถูกค่ะ
เขาจะเห็นว่าเราอยากที่จะเข้ามันมากน้อยแค่ไหน
เพราะอะไรมีเหตุผลยังไงที่
เออ
ถูกค่ะถูก
ไม่ที่ นอกเหนือจากแค่เราชอบอะเนาะเรา
ค่ะ
ถูกค่ะถูกค่ะ
มีเป้าหมายที่มันค่อนข้างชัดเจน
ชัดเจน
ฉะนั้นเหมือนชาจะเขียนอะไรเหล่านั้นลงไปป่ะใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะชาเขียนเหมือนประมาณว่าถ้าจำไม่ผิดนะคะเหมือนเขียนประมาณว่าถึงตัวชาเองจะเป็นนักแสดงอย่างเงี้ยค่ะแต่ชามีโอกาสได้เห็น production ทั้งหมดและได้
อืม
อืม
เห็นมากกว่า production หนึ่ง production เห็นมามากพอแล้วซึ่งตัวชาเองมีโอกาสแค่ได้เห็นอยากมีโอกาสได้ลองทำบ้างอันนี้คือสิ่งที่ชาเขียนลงไป
อืมอันนี้เป็นอีกหนึ่งวิธีเนาะที่อาจารย์มองเห็นจากตัว
โอ้
port อะเนาะว่าแบบเราอะนำเสนอในมุมที่
อืม
ใกล้เคียงกับสาขาวิชาที่เขาต้องการคือ
อืม เออ
เนอะเราอาจจะมีผลงานมันอาจจะไม่ได้แบบตรง 100%เนาะแต่เรานำเสนอเลือกนำเสนอในมุมที่
อืม ให้ตรง
ให้มันตรงอะ
ถูกถูก
อืม
เออ
ค่ะถูก
แล้วก็ยังมีแวดล้อมอื่นๆเออ
คือมองออกว่าเอ้ยเขาต้องการแบบเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็อาจจะเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้ชาแบบติดเข้ามาเรียน
ค่ะ ใช่ฝากถึงน้องๆหน่อยที่ไม่มั่นใจในตัวเองไม่มั่นใจว่าเราเก่งอะไรไม่มั่นใจว่าทำยังไงดีฉันแบบ
ใช่ ทุกวันนี้อาจารย์สองคนเนี่ยเจอคำถามจากชาวเน็ตเนาะจากน้องๆว่าแบบ
เยอะมาก
คือในเรื่องของความไม่มั่นใจในเรื่องของความที่แบบเราจะเข้าสาขานั้นดีไหมสาขานี้ดีไหมหรือว่าจะทำอย่างไรให้มันแบบ
เออ
คือมองไม่ทะลุอ่ะ
เออมองไม่ทะลุว่า
อืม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 
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะ
ตัวเองแบบในอนาคตอยากทำอะไรชามีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมคะ
เออ
จริงๆชาว่าแบบการไม่มั่นใจในตัวเองมันอาจจะมาจากหลายเสียงที่เข้ามาในหัวแต่สิ่งที่ชาอยากให้ฟังที่สุดคือฟังตัวเองมาก
อืม
อืม
ที่สุดค่ะบางครั้งการตัดสินใจของเราอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่มันทำให้เราพอใจที่สุดเพราะสุดท้ายคนที่จะต้องอยู่กับสิ่งนั้นไปตลอดคือตัวของเด็กๆเองเพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรจะเลือกอะไร
อืม
มันไม่ได้ถือว่าเราเห็นแก่ตัวหรือเอาตัวเองเป็นที่ตั้งแต่เราคือสิ่งที่ต้องอยู่ในสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นเพราะฉะนั้น ทำตามที่ตัวเองอยากและทำตามที่ตัวเองชอบและคิดว่าสิ่งที่ตัวเองชอบอันนั้นจะนำพาตัวเองไปสู่ที่ตัวเองต้องการได้
โอ้
ไม่ตอบดีเหมือนกันนะเนี่ย
รับเกียรติบัตร
เก่งมาก
วิชา speech ป่ะ
ได้ A ป่ะคะได้ A ป่ะคะ
ไม่ม
อ๋อี
คะแนนอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่วันนี้ขอบคุณชาเลตมากถือว่าได้เป็นน้ำจิ้มนะเด็กๆเอาไปเตรียมตัวได้ในสำหรับเด็ก68
<laughs> เออ เออ ดีดี
จากพี่6
ห้าค่ะ
อ่
65
อุ้ยรู้สึกแก่
าพูดแล้วเขินเนาะ
พูดแล้วเขินเลยวันนี้ขอบคุณชาเลตมากนะคะ
ขอบคุณอาจารย์
จันอุ้ยเปลี่ยนไปวันนี้ขอบคุณมากยังไงก็หวังว่าน้องๆน่าจะได้ประโยชน์ดีๆจากพี่ชาเลตที่มาเล่าให้เราฟังในวันนี้เนาะ
<laughs> มันครับ อืม